เคยไปหาหมอแล้วหมอที่โรงพยาบาลบอกว่า มันเป็นผังผืดอะแล้วทีนี้แบบว่า
อืม
มันใช้งานหนักแล้วกล้ามเนื้อมันจะอักเสบกลัวมากๆเลยคือไปฉีดยา3 ครั้งแล้วคุณหมอบอกจะผ่ากลัวมากๆ
อืม
<laughs> เพราะว่าอาชีพเราทำงานอย่างนี้ต้องใช้มือตัดผ้าตลอดเวลา พอจะผ่าแล้วทีนี้ แล้วฟังคนอื่นเขาบอกว่าผ่าแล้วมันก็ไม่ดีเหมือนเก่าก็เลยกลัว
อืม
แต่ทาน้ำมันนี่คือดีมากๆเลยอ่ะแบบทาแล้วรู้สึกว่ามันหนักก็ไม่หนักแล้วมันแบบนิ้วมันก็จะปกติแบบ
จ้ะ
ไม่หนักแล้วมันจะแบบเบาเบาปกติแล้วก็ไม่ตึงไม่อะไรเลยค่ะ
อาการปวดนี่เป็นมานานหรือยังที่ปวดแบบว่าที่เหมือน
โอ้นานนะตั้งแต่62อ่ะ
โอ้ก็แปลว่าทรมานมาตั้งนานแล้ว
รู้สึกจะ 62อ่ะ นาน <laughs> นานอยู่ตั้งแต่ปี62ไปหาหมอมา
ใช่ไหมโอ้ ทั้งหาหมอทั้งฉีดยาก็ไม่ดีขึ้นเลย
ใช่ ใช่ประมาณต้นปีหก63เนี่ยใช้เอ้ยปลายปี63มาใช้ มาจนกระทั่งตอนเนี้ยดีมากๆเลย
จนถึงปัจจุบันนี้
ใช่ดีมากๆหายแล้วไม่เจ็บแล้ว
ถือว่าหายแล้ว และ แล้วหายแล้วนี่เลิกใช้ไหม
ไม่เลิกต้องใช้ต่อ
อ้าว ทำไมอ่ะในเมื่อหายแล้ว
ชอบชอบเพราะว่ากลัวมันกลับมาอีก
อืม
แล้วกลัวจะต้องไปผ่า
อ๋อเพราะว่าเราต้องยังทำงานด้านนี้อยู่
ใช่ต้องทำงานตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ใช่
กลัวจะผ่าก็เลยต้องใช้ตลอด
แล้วเรื่องของกลิ่นนะคะ
ถูกใจมากเลยทาแล้วก็ซึมหายไปเลย
อืมไม่เลอะเสื้อผ้าไม่เลอะมือไม่เหนียว
ไม่เลอะเสื้อผ้า ไม่เหนียวทาแล้วมันก็หายไป
ร้อนไหมอาการของเวลาทา
ไม่ร้อนเย็นสบาย
เย็นสบาย
แล้วก็กลิ่นก็หอมหอม
ชอบกลิ่นด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ ส่งไปให้แม่ที่ต่างจังหวัดแม่แกก็ชอบ
ค่ะ
ให้แฟนใช้แฟนเขาก็ใช้ด้วยเขาก็เป็นหัวไหล่เขาก็แบบว่า ทำงานหนักเหมือนกันเขาช่างเฟอร์นิเจอร์แล้วท้ายเขาก็ดีขึ้นค่ะ
โอ้ค่ะฝากอะไรให้กับคนที่กำลังชมอยู่ไหมคะที่ใช้
ก็ อยากจะบอกว่าดีมากๆเลยจ้ะไอ้ทายะใช้แล้วแบบ นิ้วที่เคยแบบเหมือนจะผ่าแต่ก็ไม่ต้องกลัวว่าคุณหมอจะผ่าให้
อืม